การ battle ของสองสาวน้อย ราชินีหมอลำที่มาแรงในพศนี้
ย่านแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำ
หนูตกใจนึกว่าเขาปล่อยเอฟเฟกต์เสียง
ท่านผู้การครับมีประเด็นหนึ่งสำคัญมากตัวลองเดานะว่าประเทศเราอ่ะมีเด็กๆเสี่ยงหลุดจากระบบการศึกษาปีละประมาณกี่คน
หลักแบบพันไหมครับ
แสน
เป็นหลักเป็นหลักแสน
กว่าล้านครับ ประเทศเรามีเด็กที่เสี่ยงหลุดจากระบบการศึกษาปีละกว่าล้านคน
นี่นึกว่าแบบหลักพัน
กว่าล้านคนครับ
เพิ่มมาเนี่ย
นี่คือตัวเลขที่ทางกสศเขาทำข้อมูลอยู่ว่าเด็กๆที่ควรจะอยู่ในโรงเรียนเนี่ยหลุดจากระบบการศึกษาปีละกว่าล้านคนนี่คือเด็กที่มีกลุ่มเสี่ยงครับและเด็กๆเหล่านี้เขาควรจะเติบโตขึ้นไปเป็นกำลังของประเทศ และด้วยข้อจำกัดแต่ละครอบครัวที่ต่างกันนะครับเด็กๆบางคนก็จำเป็นต้องไปทำงานทำให้เขาหลุดจากระบบการศึกษาทีนี้กสศหรือกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจึงจับมือกับ ภาคีครับออกแบบหลักสูตรที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแล้วก็ดึงเด็กๆกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าการศึกษาแบบยืดหยุ่น โดยมีแนวคิดว่าให้เปลี่ยนทุกที่เป็นโรงเรียน
โอ้สุดยอดอันนี้
ลองนึกภาพว่า ในปั๊มน้ำมันในร้านอาหารในร้านตัดผมทักษะวิชาชีพทักษะชีวิตที่เด็กๆมีเนี่ยถ้าสามารถเปรียบเทียบโอนหน่วยกิตเป็นวุฒิการศึกษาได้ตรงนี้จะพาเด็กๆกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ครั้งหนึ่งตรงนี้เรียกว่าการศึกษาแบบยืดหยุ่นและอยากให้กรรมการได้ศึกษาพี่ซุปรู้สึกชื่นใจและมีความหวังกับแนวคิดนี้มากครับเชิญครับ
ศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์อายุสิบหกปี
ค่ะสวัสดีค่ะน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะ ปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีค่ะเป็นศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะแต่ว่าตอนนี้ร้องเล่นเต้นรำประจำวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ หลักๆก็เป็นร้องเพลงค่ะร้องเพลงหมอลำเต้นบทบาทตามหมอลำก่อนที่ได้รับบทค่ะที่หนูเลือกมาเป็นหมอลำเพราะว่าหนูมักเสียงเพลงมาตั้งแต่น้อยๆค่ะอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าฐานะทางบ้านหนูบ่ค่อยดีค่ะยากจนแน่มีภาระแน่ ซึ่งหนูก็ต้องมาแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ให้ได้ค่ะหนูก็เลยเลือกที่สิมาทำตามความฝันอยู่หม่องนี้ค่ะ แต่กว่าสิมาฮอดจุดนี้หนูต้องเสียสละหลายๆอย่างทีมการเรียนแน่หรือว่าเสียสละชีวิตวัยรุ่นของเจ้าของเพื่อมาทำงานอยู่หม่องนี้ค่ะหนูรู้ว่าการศึกษามันสำคัญกับอนาคตเพราะว่ามันสามารถต่อยอดให้เราได้เรื่อยๆ จุดเปลี่ยนที่เฮ็ดให้หนูได้กลับมาเรียนอีกเทื่อหนึ่งก็คือมื้อหนึ่งหนูนั่งแต่งหน้าอยู่หลังเวทีค่ะ
เวทีซ้อมแบบนี้เลย
แล้วก็มีพี่ๆจากกสศค่ะ มาแนะนำการเรียนแบบยืดหยุ่นให้หนู นั่นแหละค่ะก็คือจุดเปลี่ยนที่เฮ็ดให้หนูได้กลับมาเรียนอีกเทื่อหนึ่งค่ะ
อ
กสืศคือการเรียนแบบยืดหยุ่นค่ะ
ม
เหมาะสำหรับหนูหรือพี่ๆศิลปินหลายๆ คนที่อยากเฮ็ดงานไปนำเรียนไปนำเรียนได้ทุกที่ค่ะบ่ว่าสิ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
สุดยอด
กินสินอนสิพักผ่อนสิแต่งหน้าหรือว่า กำลังเตรียมตัวอยู่ก็สามารถเรียนได้คือกันค่ะ
โอ้
อ่า
เป้าหมายหลักของกสศแล้วก็มูลนิธิปัญญากันนะครับก็จะเป็นเป้าหมายที่เราตั้งใจร่วมมือที่จะสร้างพื้นที่นะครับให้กับน้องๆที่สามารถที่จะประกอบอาชีพไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับโดยเรามีการพัฒนาหลักสูตรขึ้นมานะครับเป็นหลักสูตรที่เราใช้ฐานคิดในเรื่องของวิชาชีวิตแล้วก็วิชาชีพเนี่ยมาเทียบประสบการณ์แล้วก็เทียบความรู้เช่นเดียวกันกับน้องฮักแพงและก็เพื่อนๆของเขาที่เรียนอยู่ในหลักสูตรหมอลำศึกษาเนี่ยเราก็มองว่า ตัวหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรที่เปิดโอกาสให้น้องๆสามารถที่จะเรียนไปด้วยมีรายได้ไปด้วยแล้วก็สามารถที่จะเทียบเอาประสบการณ์ความรู้นะครับในการที่จะมาใช้เพื่อที่จะสอบจบผ่านหมอลำนิพนธ์ได้ด้วยครับ
อืม
โอ
อืม้
หลักสูตรกสศสำหรับหนู หนูมองว่ามันเป็นการเรียนที่เหมาะสำหรับหนูมากๆค่ะ เพราะว่าหนูเฮ็ดงานไปนำแล้วหนูก็อยากเรียนไปนำ มันแบ่งภาภาระได้แล้วก็แบ่งเวลาตามที่เราสิเรียนหรือว่าเฮ็ดงานได้ค่ะ และที่สำคัญหนูก็เป็นนักเรียนรุ่นแรกค่ะ ของหลักสูตรกสศซึ่งปีนี้หนูกำลังสิเรียนจบแล้วค่ะ
เก่งมากครู
เนาะ เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยอ่ะอันเนี้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ น้องฮักแพงค่ะ นางสาววรัญญาภรณ์วันทาอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อืมฮักแพงจ๋าฮักแพง รักในการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
แม่นค่ะ
รู้ตัวได้ยังไงตั้งแต่เด็กเนี่ย
หนูซึมซับกับเสียงเพลงมาตั้งแต่น้อยๆค่ะ
อืม
ทางญาติเพิ่นก็เป็นหมอลำเก่าพร้อมค่ะ
แล้ว ชีวิตที่บ้านเป็นไงบ้าง
ลำบากค่ะ หนูต้องส่งเจ้าของเรียนนำค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่ก็ไปหาเงินอยู่กรุงเทพเพื่อมาส่งเงินให้ทางบ้านค่ะ หนูก็เฮ็ดงานไปนำแล้วก็เรียนไปนำค่ะ
อืม
แบ่งเวลาเลิกเรียนแล้วก็ออกไปเฮ็ดงานค่ะ
ลำบากที่สุดในการหาเงินแบบมาใช้เนี่ยมันขนาดไหนครับ
หนูรับงานเองค่ะ รับงานเองข้างนอก พออ่าสิออกไปงาน สมมุติมื้ออื่นมันเป็นมื้อจริงเนาะค่ะ มื้อที่หนูสิต้องไปร้องอีหลีแล้ว หนูก็เฮ็ดผมแต่งหน้าไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหนูดันเกิดรถชนก่อนค่ะ เลยบ่ได้ไปแสดง
อืม โดนรถชน
โดนรถชน
รถชนค่ะ
ขนาดไหนฮะหนักขนาดไหน
คือ
อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู สิบเอ็ด คืนค่ะ
โห
แต่ว่าพักฟื้นสองเดือน
หนัก โถถัง
ครับเราคิดไหมว่าเราจะไม่มีโอกาสทำทำงานอีกแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
คิดค่ะ หนูฟื้นมาวันแรกหนูก็พยายามภาวนากับเทวดาค่ะว่า ถ้าหนูฟื้นกลับไปอีกเทื่อนึงหนูสิตั้งใจทำงาน หนูสิร้องเพลง ขอแค่หนูกลับมาร้องเพลงได้อีกเทื่อนึงก็เป็นบุญนำหนูหลายแล้วค่ะ
โอ้แล้วอย่างนี้เราเราต้องแบบออกจากโรงเรียนไหม
หนูถูกเซ็นสัญญาเก้าปีค่ะในการเป็นศิลปิน
ครับ
หนูถึงต้องตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนเก่าค่ะ เพื่อที่จะได้มารับโอกาสหม้องนี้ เพราะหนูหนูมองว่าการศึกษามันก็สำคัญค่ะ แต่ว่าหนูต้องเอาโอกาสก่อน เพราะว่ามันก็บ่ได้มาง่ายๆเนาะค่ะ
อืมแล้วรู้สึกไงบ้างวันที่กสศไปหาหลังเวทีแล้วมาบอกถึงการศึกษาแบบยืดหยุ่น
เจ๋งว่ะ
ตอนนั้นได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างลูก
ตอนนั้นมีแชทกลุ่มเด้งขึ้นมาค่ะว่าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเรียนต่อ ก็ให้ไปศึกษากับพี่ๆ หนูเลยตัดสินใจเข้าไปเรียนตรงนั้น เนื่องด้วยไม่เป็นการศึกษายืดหยุ่นเนาะค่ะ กสศ มันมันเรียนในทุกหม่องเรียนในทุกที่ เรียนได้ตลอดเวลาค่ะแล้วก็เป็นวิชาการผสมผสานกับวิชาที่หนูปฏิบัติพร้อม
อืมแล้วถ้าเรียนจบตรงนี้นี่คือได้วุฒิอะไรลูก
ปีนี้หนูก็กำลังสิจบม หก ค่ะ
โอ้สุดยอดอ่ะ
ก็จะได้วุฒิได้โควต้าด้วยค่ะ
โอ้ ได้โควต้าด้วย
ใช่ค่ะ
โควต้าอะไรคะ
โควต้าเรียนต่อมหาลัยค่ะ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ยมันสามารถใช้แทนกันได้เลยเหรอ
ก็เทียบวุฒิปกติเลยอ่ะวันนี้มาลูกความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
หนูอยากได้ทุนสักก้อนหนึ่งค่ะ เพื่อไปในการซื้ออุปกรณ์ เครื่องเพชร หลายๆอย่างที่ใส่ในการแสดงค่ะ
นี่อยู่ค่ายเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไอดอลเป็นใครครับ
ไอดอลของหนูคือพี่อุ๋งอิ๋งค่ะ
อ่า
โอ้โห ตามรอยกันเลยนะ
หนูอยากสำเร็จเป้าหมายทุกอย่างเหมือนพี่
เคยเจอกันไหมได้ร่วมเวทีอะไรกันบ้างไหม
เจอกันตลอดค่ะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้คุยกันเลย เพราะว่าต่างคนก็ต่างติดภารกิจค่ะ พี่เพิ่นก็งานหลายพร้อม
โอเคอ่ะมางั้นโชว์ความสามารถเต็มที่นะ
จ้า
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ฮักแพงสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากที่มารายการวันนี้เนาะคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาเขามีสาขาใช่ไหม
มีค่ะ
อย่างอย่างของหนูเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
หนูอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ แต่ว่าอยู่ในเครือของสาวน้อย
ในในเครือใหญ่เดียวกันอ่าโอเคคือถ้าเป็นเวทีใหญ่เลยก็คือก็เป็นพี่อุ๋งอิ๋ง
เพชรบ้านแพงค่ะ ใช่ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วฮักแพงกำลังไต่เต้าอยู่เขาไต่เต้าสองเรื่องตอนนี้เรื่องแรกคือการเป็นศิลปินเรื่องที่สองคือเรื่องการเรียน
ครับ
เด็กคนนี้ไม่ทิ้งการเรียนครับ
เยี่ยม
แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ชัดเจนมากว่า การศึกษายืดหยุ่นสามารถพาเด็กๆกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ตรงนี้น่าชื่นใจจริงๆทุกที่คือโรงเรียนครับ
ครับ
และเช่นกันครับสตูดิโอของเราก็คือโรงเรียนเช่นกันเรามีโรงเรียนท้าทายฮักแพง ให้หนูแต่งกลอนหมอลำ สดๆโดยจะต้องมีชื่อกรรมการสามคน และจะมีคำให้กรรมการเลือกหนูมองหน้าที่กรรมการลูกกรรมการครับเลือกคำครับ นี่ครับกรรมการครับดูภาพก่อนเลยครับพี่ขุนมาเลยครับ ปกติหนูก็แต่งกลอนหมอลำอยู่ใช่ไหมลูก
แต่งค่ะในวิชาที่หนูเรียนค่ะ
ก็มีสิ่งนี้ด้วยนะกรรมการครับอันนี้ทดสอบสดๆเลยพี่หอยครับพี่เลือกคำหนึ่งคำพี่เลือกคำว่าอะไรครับ
มีค่ะ
เอาใจครับ
มีคำว่าใจครับ ครูเงาะครับ
ครูชอบคำว่ากราบค่ะ
กราบ
นึกว่าเลือกครู
โอ้โห
พี่โตฮะ
เสียงครับ
เสียง
อ๋อ
เสียงครับ
ให้หนูแต่งกลอนหมอลำขึ้นมาแล้วก็มีคำบังคับเหล่านี้อยู่ในนั้น พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ลุยครับ
อุ้ยสดๆตรงนี้เลยเหรอ
ให้เวลาคิดให้เวลาคิด ค่อยๆคิดค่อยๆคิดอุ้ยนี่สัมผัสนะผมเห็นอยู่นี่สัมผัสหมอลำส่วนใหญ่แต่งต้องแต่งกลอนแต่งเพลงได้ไหมลูกหรือไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็นนะ
จะมีบทของวงมาให้ค่ะ
อ่านี่ก็ไปชวนเขาคุยทำไมก็ไม่รู้เขาคิดอยู่ไม่คุยแล้ว อ่ามีคำว่ากราบ กราบของครูเงาะใช่ไหม อ่ากราบครูเงาะ
อายเป็นคำอีสานค่ะ
อ่า อ่าอ้ายกับพี่นี่ถือว่าอนุญาต
อายเป็นคำอีสาน
ไอเต๋อ
ขาดคำว่าเสียงครับ
นำ
เสียงบดี ตอนนี้คำครบนะครับ คำครบแล้วท่านผู้การครับน้องแต่งกลอนหมอลำเสร็จแล้วแต่ให้หนู ร้องให้กรรมการฟังตามที่หนูเขียนนะลูก
น้องฮักแพงมาอ่อน หนูวรัญญาภรณ์ วิงวอนท่านเอาใจใส่ สิบเจ็ดปีบ่ทันใหญ่ ขอแรงใจจากท่านกรรมการพร้อมสุคน สวัสดีเริ่มต้นกราบผู้เงาะเทิงไอหอย พร้อมถึงไอโตน้ำหนูฮักแพงมาวันนี้ เสียงบอดีจางทวน บทสำนวนวาดบอกคอง ให้แฟนแฟนพี่น้อง คอยยอง แม่นแน่เด้อ พี่น้องเอ๋ย
โตนี่คืออะไรอ่ะทำไมพี่รู้สึกถึงน้ำเสียงที่ดูจริงใจแล้ว
ใช่
แล้วมันเป็นมันอธิบายไม่ถูกแต่รู้สึกว่า
ขนลุก
ครับ
รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม
ขนลุก
อะไรอะโต
ดนตรีมันคือจิตวิญญาณนะครับเวลาคนเราร้องอะไรมันมาจากจิตวิญญาณผมเชื่อว่าให้เขาร้องอีกทีหนึ่งโน้ตก็จะไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
จิตวิญญาณเออ การศึกษายืดหยุ่นครับหมอลำศึกษา
อันนี้ของจริง
โอ้โห
ของจริงได้ได้ไปได้เลย
โจทย์ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะให้น้องไปเตรียมตัวเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นชุดหมอลำสวยงามเต็มชุดเลย
ครับ
ครับ
ฮักแพงเชิญลูก ทีมงานบอกว่าน้องแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพวกเราครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ครับ
น้องฮักแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
โอ้โห สวยมาเลย
เปลี่ยนลุคเลย
สวย
คนละคนเลยฮะ
นี่เป็นลุคศิลปินเลย
อือหือ
ฮักแพงลูกแล้ววันนี้เพลงที่จะมามอบให้กรรมการ เลือกบทเพลงอะไรลูก
เพลงทางฝันบ่ทันครึ่งค่ะ
ครับ
บทเพลงนี้จากน้องฮักแพงครับ
ลูกสาวชาวนา บ้านมาไกลแดนนา ดอน ถิ่นคนปนปอนจากบ่อนนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากหนีความลำบากคนเคยเว้า ใส่ ลบคำมินด้วยแรงหัวใจมายืนจับไม้ส่งเสียงวอนวอนสาวนาลาดอนยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่งให้หานให้สู้อย่าล้มความหวังสิพ่อเอียงให้อดทนไว้ คือหอดหน้าพ่อแม่ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหลคือพ่อคำเว้าแล้วมีแหงใจ สิอดทนไปให้หอดปลายฝัน ขันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำ
เที่ยวไป
เที่ยวไป
กล่อมแฟนทั่วทิน ความจนมัน
มันบีบ
หากินเรื่องชีพชาวศิลปิน บางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเว้าเย้ย
ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหานแค่นี้ก็ใจเบิกบาน เส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคิง โลกความในลา ก็ย้อนมีแห่งใจผู้เบิง ลูกหลานมาขอสนเพิงบ่ทันฮอดเคิงเด้อเส้นทางฝัน คันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปกล่อมแฟนทั่วทิน ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปินบางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเอาเย้ย ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหาน แค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคิง โลกความในลา ก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิงลูกหลานมาขอสนเพิงบ่ทันฮอดเคิงเด้อเส้นทางฝัน ให้รักอุ้มชูนานนานลูกอีสาน อย่าลืมหมอลำ ขอบคุณค่ะ
ของฮักแพงและพี่อุ๋งอิ๋งครับ
โอ้ย
หนูนึกว่าเอฟเฟกต์เสียงมาจากไหนหนูตกใจนึกว่าเขาปล่อยเอฟเฟกต์เสียงค่ะ
ยังไงบ้างลูกเป็นยังไงบ้าง อุ๋งอิ๋งรู้ไหม
ค่ะ
เราคือ ไอดอลที่สุดของเขาเลย เขาเคยบอกหลายต่อหลายคนว่าสักวันหนึ่งในชีวิตอยากขึ้นเวทีกับ
พี่อุ๋งอิ๋งค่ะ
วันนี้เกิดขึ้นแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมรักพี่อุ๋งอิ๋งขนาดนี้ทำไมชอบพี่อุ๋งอิ๋งขนาดนี้
มีพี่เป็นไอดอลค่ะในการประสบความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างหนูอยาก เป็นเหมือนพี่แต่ว่าตอนนี้ก็ ค่อยๆก้าวไปค่ะยังบ่ได้ฮอด
อุ๋งอิ๋งมีคำแนะนำอะไรมอบให้กับน้องบ้างครับพี่อุ๋งอิ๋ง
หนูบ่มีคำแนะนำค่ะ เพราะว่าหนูเห็นการพัฒนาของน้องคือดีตั้งแต่มื้อแรก อันใดที่น้องแบบ ถืกเขาติจั่งซี้ ติ ตินั่นตินี้มาน้องก็เอามาปรับเปลี่ยนเป็น ปรับเปลี่ยนเจ้าของแล้วก็พัฒนาเจ้าของขึ้น อยากให้น้องเดินทางสายนี้ไปตลอดเด้อค่ะเด้อ ก็เป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
และนี่ครับคือต้นแบบของศิลปินที่เป็นขวัญใจของหลายๆคนไม่ใช่แค่แฟนคลับแต่เป็นขวัญใจของศิลปินด้วยกันด้วยเขาคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับขอบคุณอุ๋งอิ๋งมากนะลูกขอบคุณมากๆครับ อุ๋งอิ๋งขอบคุณนะลูกขอบคุณพ่อโจด้วยนะท่านผู้การครับวันนี้เราได้ทราบเรื่องราวชีวิตของเด็กหมอลำนักสู้คนหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยน้องหยุดเรียนแล้ว แต่ว่าเมื่อกสศ คิดโครงการการศึกษายืดหยุ่นเด็กคนนี้ก็กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ข่าวดีคืออีกไม่นานเธอจะมีโอกาสได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยทั้งสามท่านรู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้ครับน้องฮักแพงครับ
ดีใจที่ได้เจอฮักแพงนะครับ เป็นคนที่มีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงเลย แล้วก็ที่สำคัญที่ชื่นชมในความตั้งใจ เป็นศิลปินมันเป็นบนเวที แต่วันที่ไม่ได้ขึ้นอยู่บนเวทีเราก็ต้องบริหารชีวิตจัดการชีวิตเราเป็นซึ่งอันนั้นจะได้มาจากการที่เราเรียนแน่นอนว่ามันต้องใช้เวลาเยอะกว่าคนอื่นมันอาจจะไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวแต่สิ่งที่หนูทำอยู่มันคือการลงทุนในชีวิตของหนูเองในการเป็นศิลปิน และก็เป็นคนที่ดีด้วยพี่ว่าวันนี้หลายๆคนที่เขาดูอยู่อ่ะจะได้รับแรงบันดาลใจจากหนูเพราะว่าการแบ่งเวลามันเป็นสิ่งที่หนูมีได้ดีมากชื่นชมตรงนี้มากชื่นชมความตั้งใจมากๆขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจนะครับเก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกเราสามคนให้
ผ่านค่
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ฮักแพงหนูคือแบบอย่างลูกและความพิเศษของหนูก็คือหนูคือเด็กๆที่เข้าสู่ระบบการศึกษาแบบยืดหยุ่นและหนูจะเป็นเด็กกลุ่มแรกที่สร้างภาพนี้ชัดเจนว่า ทุกที่คือโรงเรียนสำหรับเด็กไทย เรื่องความฝันของหนูในการจะของงบประมาณไปพัฒนาชุดเพื่อเติมเต็มในวงไม่ใช่ปัญหาลูกทางรายการยินดีมากและขอมอบงบประมาณให้หนูนะครับ สี่หมื่น บาทครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮักแพงลูกพี่ซุปเชื่อว่าเราผ่านอะไรมาเยอะหนูน่าจะมีความรู้สึกในใจบางอย่างอยากจะพูดกับใครเป็นพิเศษไหมลูก
อยากเว้ากับ พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนค่ะที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ หนูน้องฮักแพงเด้อค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ขอฝากให้อีพ่ออีแม่ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้หนูในทุกเส้นทาง ขอบคุณพ่อโจ ขอบคุณแม่นุช ขอบคุณผู้บริหารทุกๆคนเด้อค่ะที่ให้โอกาสหนูในมื้อนั้น ขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋งนำเด้อค่ะที่เป็นไอดอลในมื้อนั้น เฮ็ดให้หนูอยาก ประสบความสำเร็จในมื้อนี้ ขอบคุณค่ะ
หลายมือเลย
พวกเราครับน้องฮักแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องเขาแบบน่ารักมากนะคือผมปลื้มใจผมเชื่อว่ากรรมการก็ปลื้มใจเหมือนผมคือว่าโอกาสความเท่าเทียมทางการศึกษาของเด็กไทยเกิดขึ้นแล้วครับเมื่อมีการศึกษาแบบยืดหยุ่น
อืม
เป็นการศึกษาที่เปิดโอกาสให้เด็กๆมีทางเลือกที่หลากหลายนะครับสร้างโอกาสให้น้องๆสามารถเข้าสู่ระบบการศึกษาได้เมื่อทุกที่คือโรงเรียนนะครับต้องขอบคุณทุกท่านมากๆจริงๆครับยอดเยี่ยมมากครับขอบคุณจากใจครับ สุดยอดครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ